ทำไมฉันรู้สึกหน้าแย่ขนาดนี้เนี่ย อ่ะ เอาไปลองใช้ดู เผื่อหน้าจะหายหมองคล้ำริ้วรอยจะลดลง อยู่บ้านอย่าปล่อยให้หน้าเราเกิดริ้วรอยและหมองคล้ำได้ ในเมื่อคลินิกปิด อย่าไปแคร์ วันนี้มีน้องใหม่มาขอท้าให้ลอง New You Golden C White Serum เซรั่มบำรุงผิวสูตรเข้มข้น เข้าถึงผิวได้อย่างรวดเร็ว ได้อนุภาควิตามินซีและทองคำแท้ๆ ลิขสิทธิ์จากสเปน ผิวขาวกระจ่างใส ผิวกระชับลดเลือนริ้วรอย จนคนข้างๆต้องทักเลยทีเดียว
เฮ้ยทำไรมาทำไมดูหน้าใสขึ้นเฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้โควิดนะเว้ยคลินิกปิด
ใครบอกยะ ฉันไม่ได้ไปไหนเลย ฉันมีตัวช่วย New You Golden C White Serum ราคาเบาๆ ซื้อชิ้นแรก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ชิ้นที่ สอง ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือซื้อ สี่ ขวดเอาไปเลยค่ะ ขวดละ เก้าร้อย บาท กักตุนอะไรก็กักตุนได้ไม่เท่ากักตุนความสวยจริงแม่ หาซื้อง่ายๆได้แล้วนะคะที่ beaytyinnotech จ้า อ่ะ เช็ดให้ดูเลย ไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะ หน้าสด ดูดีขึ้นไหม ลองใช้ดูกันนะคะ